<laughs> nhỏ quá lên à, chết <laughs> đây như một sườn đi kìa

ตอนเศร้าด้อกับสบายดีสบ,บายดีสวัสบบดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขุสุขคนว่าเอฟซีฝั่งลาวฝั่งไทยและกับทางประเทศก็ยินดีตอนรับขู้่ซ่องส่องนมาบ้านเฮาคือเก้าพี่น้องเลยามาพ่อกันตอนเศร้ามือนี้เสียอัปเดตหายทางเงินเพิ่นได้เห็นหายทางเงินทางไอเพิน่นเหตุเฮือนห้ต่อกระเทิบนี่แหละเนาะ เดี๋ยวกระสีพาไปเบิงเ่ง้เนาะเดยกกินกาแฟก่อนก่อนสิออกข้างนอกเอ้ามีเสียงไก่ขันในเด้อกินกาแฟพี่นองไงกินกาแฟดีวาหอมเลยกิาแฟดีว้กินกนาแฟ,ฟ,ฟาะมีน้ำตาล โอ้หอมเลยงั้นมา,ากินกาแฟกันเฮ้ยเธอกินกาแฟคือจงไงะไออยปานี้่ะนเนี่ยเมก็ก่อนสิไปอัปเดตแานให้เบิงเนาะ,นะส่งกาแฟจะน่อยสิกินมันเย็นก่อนคือว่ามื้อนี้เนาะทางสวนก็อยากมาเล่าให้ฟังพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวเมื่อวานนี่หลังจากกลับมาจากบ้านน้องเมย์น้องไม้ จนจนนั่นแบบคิดบ่เทิงน,น,นะว่าสิพ่อเรื่องแบบนี้พี่น้องเลยเกือเมื่อวานอุ้ยไอ้นี่เผนสงว่าบุญพี่น้อง <c oughs> บุญลายเ่ร <c oughs> เป็นที่บุญลายสมบูรณมากเมื่อวานนี่ยังคิดไปตอนนี้ยังแบบบ่คิดอยากสือออกข้างนอกเลยแต่ว่ามันก็จำเป็น ว่าน,นี่มาจากบ้านน้องเม่เนาะสมบูรณ์มาก,กับค่เติมนแล้วพอดีประมาณหกโมงหกโมงกับอยู่พี่มันตะเวนมันอยากโต๊กดินเนี่ยเลโต๊กแล้วเดี๋ยวหาผู้เห็นแล้วเนาะตะเวนหนึ่งแดงนี่พอดีสมบูรณ์ขี้รถขึ้นมาหอดเซโนใกล้ซื้อหอตลาดแรงเนาะเลยตลาดไอเส้าขึนมาแล้วเลยขึนมาแบบนี้มันมันมันจะมีทางเส้นหนึ่งเนาะมันมันสีเหเลี่ยวค่ะไปทางนี้ แบบขามาเพิ่มสีเรียวขัวเรียวเขาไปเส้นทางวัดแล้วบนันนี้ทางนี้บนันนี้มีรถคันหนึ่งเลนมาทั้งหน้าเนาะมาทางหน้า,นา,า,นาสบนุนขึ้นมาแต่สวรรค์คันหน้านี่สิเป็นรถวีโก้เพิ่นกระอ,อยู่อยู่ตรงกลางเส้นตรงกลางเพิ่นสีเรียวเขาซอยทางวัดเพิ่นก็สีเรียวเขาซอยทางวัดแล้วเพิ่นเพิ่มมาจอดเปิดไฟเรียวอยู่หันก็มีรถจักสองคันขึ้นมาคันหนึ่งอนะไปก้อนสบนุนะตามรางเขา วันนี้เพิ่นกระเบะเพิ่นกระจอดแล้วก็เพิ่งเปิดไฟเลี้ยวแม่แม่แม่อยู่เพิ่นกระสี่หายรถจักรเรนแหละเนาะวันนี้คันคันคันอยู่ทางหน้าสบุญนี่เพิ่นกระเรนไปแล้ววันนี้รถรถวิโก,โก้เนะ่ะเพิ่นกระยังไม่ได้ข้ามเพิ่นกระยังจอดเปิดไฟเลี้ยวให้ทางเฮาไปอยู่วันนี้วันนี้อันสบุญกระลังสิไปวันนี้มีรถตู้คันหนึ่งมาทางหน้าเนาะแบบแบบแบบแซงมาแบบบ่ได้เปิดไฟรุ่งไฟเลี้ยวเลยพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปตรงหรือเพิ่นสิเลี้ยวพอดีอัน สบุนก็พึดน,น้อนึงบิดกันประมาณนี่แหละพีน้อิดจากก้นรถสบุน,นี่ซนกันอยู่้งลงนี่นี่ซ้ําต้นม่วงนี่ซนกันอยู่ข้างล่งนี่ป๊บเดียวนหลังลโกโกรถตู้เอ้ยก o ที่ว่าเพิ่นจอดนี่เฮาไปาแบบเสี่ยวใส่กันิเลยจากกับก้นสบุนนี่ประมาณเม็ดๆเดียวนี่แหละนี่แหละประมาณนี่มันปุบุเดียวคืนหลัง,ลงใจตกแบบ คิดอุเทิงนะไปจอดรถหน่อยหนึ่งก็มีคนมาอยู่ทางหน้าเพิ่นก็โอ้ยอล่ะเอ้ยบุญลายแล้วพ่นมา,มาวิทย์นะใกล้ๆนี่สั้นนะเรียบร้อยแต่เมื่อวานนี่พี่น้องไอ้นนี้เพิ่นจึงเอิบบ้นว่าบุญลายเนาะเสะบุญคิดไปใส่สภาพรถอันซนกันอยู่ที่ไทยกับรถจักรนี่เสบุญขึ้นมาจากบ้านน้องมีเบื้อเดียวอีกนะนี่ส่ต้น,ตนม่วงนี่พี่น้องเลยมือเยือกกระเทือนี่ซนกันอยู่ทางล่างนี่แบบ เลี้ยวขั้นดีโก้นี่ก็เลี้ยวเขาซอยนี่ซอยวัดเนาะซ,ซอยทั้งขางสมบุร์นี่เลี้ยวเขาเพเพ,เพินโจดในสมบูรณกายอยู่แล้วแล้วมันมีรถตู้อีกขั้นหนึ่งแลนสวนมาแต่บ่าได้เปิดไฟเลี้ยวแต่บ่ฮโหว่าเพิ่นสีแดงลงทั้งสวรรค์หรือว่าเพิ่นสีเดียวเขาหมองเดียวกันแต่ว่ามันสรุปซนกันเลยอยู่ทั้งหลังนี่เหตุในสมบูรณ์ป๋าหัวใจงายหัวใจกว่าพี่น้องเลยอันนี้ก็เพิ่นก็คือว่าบุญก็ศนเนาะสมบูรณ์กับโอ้ยสาถุบุน สิ่งที่สักดิธิ์คุ้มครองปกปักห่างซานเนาะที่เหตุให้สมบุญผ่านในจุดนั้นเมื่อวานนี่ถ่ายจังสันนี่คือสิเกิดอุบัติเหตุอยู่หันบ่ไม่ใครเห็นเลยเพราะว่าเมื่อวานนี่ไปผู้เดียวนาะลูกไส้ค่ะหายออกนะเพราะว่าทางโศกไส้นี่บอสบายต้องให้ป่าอยู่เบิ่งอยู่เพื่อนพอ่นก็เห็ุเรียกก็เลยให้ลกูกผู้ใหญ่ไปนะสมบุญก็เลยออกไปคนเดียวเมื่อวานสั้นในแม่น้ยเรียบร้อยเลยเมื่อวานนี้ อันนี้เลยะสะมุนกให้ยเศราถูกบุญคำน้อมสูบุญคำน้อมส่งเนาะโอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักบกหักษาไปน้ำขามาน้ำแข็งไปโอ้ยไปรอดปลอดภัยของบ้านนี่ใจใหายใจขวสบ,บสบมุนก็ชื่อว่าปพ่อแม่จำนี่แหละไปสืบไปมาใส่ก็ไปให้ระมัดระวังกันกันคือทางเนาะทางเฮานี่ว่าระวังอยู่สิแหละเป็นอ้องเไยบัดมีจารถคันนึงมันมาเลน่นแบบสิสัตนนาขอระยะสัตนาเรียบร้อยเลยสมุนเมื่อวานนี่ เพราะว่าออกวิทย์หน่อยเดียวเนาะก็สซนกันทั้งหลังเลยคนทั้งหนานี่ห้องเป็นเที่ยวบริมีรถไถเลยรถจากคันเดียวนี่แล้วมีรถใหญ่สองคันอยู่ทั้งหลังสั้นโอ้ยเหลือแต่ซื้อยังไงอาจารได้กะนี่แหละสมบูรณ์ก็ถือว่าเป็นบุญเนาะถือว่าบุญลายว่าสั้นซะพี่น้องเอ้เดี๋ยววันนี้ก็สมบูรณ์ก็บอกรายแล้วกันั่งกินจิบกาแฟจากหน่อยก่อนเสีออกไปข้างนอก ที่แรกคิดว่าจะบูออกไปแล้วขึ้นใจเพราะว่านี่โ,โอ้อยากนิดหน่อยหัวใจตโต๊หัวใจขวบมาเพื่อนยังสั้นอยนนอนอกกู่ยังสั้นบอกก่าสิยังไระเด็นเราหให้ลูกฟังนะเนี่ว่ากเกิดแบบนี้เนาะเดี๋ยวสิเล่าให้สู่ลูกฟังเนี่เกิดไปว่าจะอันตรายอันตรายเป็นต่ยากนะที่คนยากเลยน้อง,งเลยกาแฟน,นี่ผมมีน้ำตาลนี่ยเป็นกาแฟดีว่าให้ แพงได้ศพหนึ่งสามเซนปลายนี่สามสิบซองบบเคยกินแพงลานี่ก็คือเพิ่นว่ากินแล้วเศร้าปวดหัวแบบว่าสาวุนสิมักปวดหัวเนาะกินแล้วบบปวดหัวแบบมันปวดแข้งปวดขาเพราะสั้นซะเมื่อยตามตนตามโตแต่ก,ก็เลยลองกินเบิ่งหากก็กินสามเมือม่อเมื่อละซองเพิ่นให้กินว่ามันสีเป็นยังไงมันดีขึ้นบอ,รอหรือว่าสีเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวสิกรับกล่องไปอัปเดตเบื้องทางเฮือนก่อนบมันี้กลับกล่องมาบบบนี้โอ้โนี่เด้อบ้พุ่งทางป่ากับปืดๆอยู่สบายดีเด้อป้าเด้อสบายดีเด้อสบายดีด้อสบายดี bình thường bình thường bình bạn bình thường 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 อันนี้พวกพูดพวกป้าแล้วออกกับร่างกายแต่เศร้าใช่ไหมทั้งโสดไซไข่เน่ยมาบ้านนี่ลินวะฟ้าลินอ๋อไข่เน่ยอะไรจีไข่เนยแบบเฮงหนึ่งติ๊กอ่ะป้าในไรสวนมาถมทั้งนั้นเ,นยยเนยลยฟ้สา,นนาสะออนแต่มหมักม่วงแล้วพี่น้องไอ้พวกม่วงไข่ดอกอะไรไอ้ดังม่วงนี่ป้า ได้ยังได้บ่10หมากนี่โอ้ยน่ะเป็นความดกอ่าเหลือเหลือได้เดียวบ่ฮอดเฮา10หมากอันนี้ดกดกกร็นีมนีพอกสยังไปเอาอันวงกบอยู่เต้ปลาอกําลังกายเช้าเด้อ ใส่ยังว่าทันทีตื่นปลกพักไปหน้าเฉียวพักมาปลูกถึงก่อนจะเงะเดี๋ยวสิให้เขาเฮ็ดพักกระกตูนั่นไงปลูกแล้วอันนี้ก็ใส่แล้วนะนี่ใส่เนี่ยจะวันศิูกวางนี่ก็ได้กินวันศิชาเทอันนี้ใส่ใหนะ้มันเต็มอันนี้<ด>เราให้น้ำมันไหลลงผู้เดียวสิได้ไหลได้ทางนี้นะหมได้ไหลสิไหลลกพี่และอยังกะใส่นี่มันโน่นลงอยู่ ใส่มันเต็มก็แค่นี้อเนี้ยน,น,นั่นเราต้องปลูกใส่ปลูกพักปลูกได้ยดอยูปปกก่ปักประต<ะ>ูพอดีชี้นเสืส้อเล็กอยู่เล็กกับเพงเพงก็แห่เบ็ดละนี่พ่อให้เราซื้อเป็นกระสอบโอ,อ,อ้มันไซดถมมะเนาะ ได้ยี้ดอกเท칸ในเดียวนึงให้เข้าควัดยันเอาอีกอยู่เด้อนี่ก็ครึ่งนึงเพราะว่าต้องเทพื้เนาะก้เฮ็ดค่อยไป ไปเซตโตเซตตั้งกันวะจะนายก็มีผม่งมันนั่งเล่นนั่งยังแน่ๆตั้งเมนี่ก็เฮ็ดแล้วจะเสียเขาคิดไปเมื่อวานนี่โอ้ยยากอลีนนางเลยเนาะบา โตก็เอ่ยผึ้นสื่อให้อมันยังก็เฮ็ดครึบครึบครึบแทะต้องหาเนี่ยมาใช้ได้หรือเปล่มันตกลงนี่แตกได้นี่มันกรึกกรึกกรึกกรึบเลยเนาะ วันนี้ผลเสียานะมาก,ก็ขางนี่ก็เสียาสังกษีตอกเสียเอาไหวผลพระเขาเป็นเห็ดโข่งลงทางนี้เป็นทานใดไซอันนี้แล้วทางนี้ เห็ดกระบอกออกมาซะนี่คุณผู้เเม่นว่าวัดเงินนิดหน่อยเลย้เม่พี่น้องเลยวัดเงินบักหลายกานว่าให้สจะบุญเห็ดเองนี่บวเห็ดนะถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นบวกเหดให้สจะบุญบวเห็ดเองดิพระไม่เหนื่ยแหละอันนี้อ้ายเพิ่นว่าอยากัานให้ก็แล้วแต่เพิ่นแพ้งในนี่เฉพาะหลังกระบอกออกมาซะนี่ก็หลังค้ามันนี่คุณผู้เมาสบุญเสือกอ่ะเสืออต้มนาเนาะทั้งง่ายเพิ่นว่าให้เอาอันมันนาเพิ่นว่า บุนซื่อมาเฉพาะหลังอันนี้มันรวมพทั้งหันทั้งนีทั้งเล็กตะปานตะปูนี่เมือ่อันก่อนเก่าพันสามเมื่อวานนี่เฉพาะหลังมะน,นี่อันนี้ก็เดี๋ยวสิแก้ไข่หม่เนี่ยมีะสิแก้ไข่หม่สิเอาขึ้นเม็ดเลยเปิดละชีนั่นได้เงินไหนสิเทพื้นมันพื้นแกะฆ่าอย่าไข่เครื่องคือเก่าอะลรเป็นอะไรเครื่องลูกชายมาอันที่ก็ขึ้นไปเอาวงกบก็ขึ้น จะมันสิเป็นยังแบบนี้เบิ่งเบอร์ลำเบิ่งไกลๆก่อนคเฮ้ยได้แบบนี้เนาะเสียแต่พื่อแหละใหม่พื่อแหละเคี้อวแต่เข้าวพอเข้าวเมย์ไม่ก่าเนาะดอกเราประเดันทาสีก็คืออะคือเมื่อวานนี่สมุนก็ตกมกตกใจนิดหนึ่งมานอนก็คิดโอ้ยเมื่อวานนี่เป็นแต่ย่านบุคิดว่าสิเกิดแบบสิ ทั้งไอ้เพิ่นก็ยังบ่กท่านได้มาอยู่ไม่ชี้ส่วนซอยส่วนตัจะเป็นส่วนเอาไรวะนี่ส่วนเอากำลังเก็บเอวป่านี่เราเก่งเนี่ยเราคนบอกท่านด้ลูกเรต้าจะคื่อเราหลุดแข่งเฮงผู้น้องหลุดเจ็บเอว <laughs> nhỏ quá à con <laughs> Nè, đây nhổ sườn xuống đi kìa ba Baba Eat. Oh, thế see Jack con bơi bóng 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 có bóng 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 bóng

สิออกไปข้สงนอกขวดเอาในขี้ยหนเอาไปตองนี่ค่ะขมาชับอ่อเอ้า

ผลมันจไิไรไปใส่กระไดเมันบไหร่เขาเพื่อนแหละก็พอโอ้มีตจขี้ดินเฮผูกพักผูกสวกงามแล้ว

นะคลิปนี้ก็สิขอตัวลาพาจ่าไปก่อนท้อเมย์เมยๆพี่น้องเอ้โอ้ยใส่แล้วก็คลาดแล้วบันี้ตะกี้ตามไว้แล่อยเยอะโอ้เจ้างามงามไปด้บันนี้ย่องเอาเอง,องนี่แหลนะเนาะอจากในสำหรับคลิปเพลงลาพาจ่าไปแล้วขอบคุณขอบคุณไปทางอ้ายเนาะที่ว่ามาต่อเฮือนต่อซานให้น้องให้น้อง,องโอ้ยอ้ายอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ก็ผอย่ามี เราคลิปนี้เอ็มลาบราจากไปแล้วพอกันในคลิปน้ะขอบคุณขอบคุณเบอร์สุขู้สุพนที่หายกำลังใจมาโดยตลอดซอยกดไลค์กดแชร์หายในเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจเ็ดคลิปต่อไปเนาะป้าเมย์หอบ <laughs> ไปแล้วพี่น้องเลยสบายดีเดอ้อสบายดีเดอ้อป้าเดอ้อโดยช่องโซไซกับพัชร์ได้ตื่นอยู่